หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะ มัน smooth มากอ่ะ มันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ไปกลับเกาหลีเป็นว่าเล่นเลยช่วงนี้
ใช่ครับก็ไปกลับมาคือเหมือนแบบขึ้นเครื่องเป็นรถไปแล้วอะครับเป็นรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยเลยครับผม
เออ บอกตอนนี้เป็นไกด์ได้แล้วที่นู่นรู้ทุกซอกทุกมุม
อาจจะไม่ถึงทุกซอกทุกมุมแต่ว่าย่านช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยสามารถพาทัวร์ได้ครับ
ครับผมถามถึงเรื่องผลงานเราหน่อยซีรีส์มอนสตาร์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากออกอากาศไปฉากหนึ่งเปิดตัวเรา
ครับ ครับผมก็คือได้มีโอกาสไปรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Monster ครับผมที่ฉายทางช่อง TVN ที่เกาหลีนะครับก็ รับบทเป็นคนไทยที่ไปอยู่ที่นู่นนะครับก็เลยทำให้ เราสามารถที่จะแบบไม่ต้องพูดเยอะมากหรือพูดแปลงบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ยังรับได้อะไรเงี้ยครับผมก็ตอนนี้
ครับ
on air ไปแล้วฉากหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะโผล่มาอีกตอนประมาณช่วงตอน 8 ตอน 9 ตอน 10 ก็อยากให้แฟนๆรอดูกันด้วยละกัน แล้วก็ฉากที่เห็นไปฉากหนึ่งไปเล่นเปียโนแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆมีฉากเล่นกีตาร์ฉากอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็รอติดตามดูด้วยละกันครับ
แต่ณตอนนี้คือยังอยู่ในช่วงที่ประมาณฉากที่5ที่6อยู่
ตอนนี้ผมเหลือถ่ายฉากปิดตัวฉาก12 ที่จะไปของตอน 12 ที่จะไปถ่ายเนี่ยคือคิววันจันทร์เนี่ยครับ
ครับ
จันทร์กลางคืนจะบินไปเกาหลีอีกทีหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างครับการทำงานลักษณะการทำงานของกองถ่ายของเกาหลี เราต้องปรับ
ครับ
ต่างกับไทยไหมคะ
ตัวค่อนข้างเยอะไหมครับ
ต้องบอกนักแสดงไทยทุกคนเลยนะครับว่าทุกคนสามารถทำได้ครับซีรีส์เกาหลีเป็นอะไรที่เหมือนละครไทยเลยครับวิธีการทำงานทุกอย่างเหมือนกันที่ ต่างกันแค่เทคนิคนิดนึงที่ผมก็เพิ่งรู้ก็คือว่า เทคนิคกล้องเดียวเหมือนถ่ายหนังแต่เขาไปใช้ในละครเลยใช่ครับมันก็เลยทำให้ภาพมันสวยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีแค่นั้น
ภาพมันจะออกมาเหมือนหนังอะไรอย่างงี้ไหม
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็บ้านเขาก็เป็นทีวี HD อะไร HD อะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ภาพสวยครับ
เหมือนในเว็บเกาหลีเขาเขียนชื่นชมเราบอกว่าเรานักแสดงไทยไปปุ๊บ take เดียวผ่านเลยอย่างนี้เป็นไง
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจครับ ตอนแรกก็กลัวว่าจะหลาย take แล้วเขาจะรำคาญเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยภาษาเกาหลีที่เข้าใจบ้างเวลาผู้กำกับกำกับมาเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยนับ5 4 3 2เราเข้าใจว่าหรือว่าเราตรงนี้เราเดินเข้า mark ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างเงี้ยครับแล้วส่วนเรื่อง acting ก็คือมันเหมือนกันนะครับคือมันก็ออกมาจากข้างในเราก็เล่นออกไปอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่
เป็นไงบ้างแฟนๆที่เขาได้ดูแล้วรู้จักเรามากขึ้นหรือเปล่าครับที่
รู้จักมากขึ้นจนผมตกใจเพราะว่ามันเพิ่งออกไปฉากเดียวแล้วก็มันไม่ได้ฉากที่เล่าเรื่องอะไรเลยแค่เล่นเปียโนเปิดตัวเฉยๆว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีตัวละครตัวนี้นะ
เดี๋ยวจะมีคนนี้อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันทำให้หลังจากละคร on air เสร็จปุ๊บก็มีคนมาคุยมาแบบแชทหาในทวิตเตอร์เยอะขึ้น
อืม
จากหลายๆประเทศเงี้ยครับว่าเขาได้ดูแล้วก็เวลาลงรูปใน Instagram เวลาแบบเนี่ยเบื้องหลังการทำงานก็จะมีคนมาแบบว่าคอมเมนต์แบบว่าเอ้ยดูเราได้ดูเขาได้ดูฉากนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ประทับใจมากก็คือเวลาอยู่ที่นู่นเนี่ยวันที่เราว่างบางทีไปกินข้าวย่านแบบช้อปปิ้งเงี้ยครับก็ผู้จัดการที่ไปด้วยกันก็จะบอกว่าได้ยินโต๊ะข้างๆพูด
อ่
อ่า
ว่าเนี่ยนาวินคือชื่อในละครชื่อนาวินไงครับบอกว่าเนี่ยนาวินจากมอนสตาร์นะนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอู้นี่ออกฉากเดียวยังจำได้เลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ครับใช่
า อืม ขนาดฉากเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แสดงว่ามีแฟนคลับเกาหลีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ถึงกับแบบแฟนคลับแบบตามเหมือนแฟนคลับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าผมรู้สึกดีที่เขาเริ่มรู้จักเราใช่ใช่ครับ
อา เออ รู้จัก
นอกจากงานแสดงแล้วบอกว่ามีงานเพลงที่เป็นงานเพลงช้าของตัวเองแล้วก็ไปประกอบซีรีส์เรื่องอะไรยังไง
ครับผมก็เพลง Oh Please อะครับคือชื่อเพลงว่า Oh Please ไปประกอบซีรีส์เกาหลีเรื่อง Nine ซึ่งเรื่องนี้คือ on air จบแล้วที่เกาหลีแล้วก็แต่ว่าที่เกาหลีเพิ่งทำอัลบั้มรวมเพลง OST ของอันนี้ออกมา
เพลง เรื่อง
ใช่ก็มีเพลงผมอยู่ในนั้นด้วยอยู่ใน track ที่ 4 อะไรเงี้ยครับ
อืมเป็นไงบ้างคะ feedback
feedback ก็ดีครับก็ผมก็รู้สึกดีใจก็มีแบบบางวันไปนั่ง เวลาไปก่อนไปถ่ายละครนะครับอันนี้ต่างคือผมไม่ได้ใช้ช่างแต่งหน้าทำผมจากละครอ่ะไปแต่งที่อื่นแล้วก็ไป
อา
move ไปกองละครแล้วเนี่ยเวลาอยู่ที่ร้านแต่งหน้าทำผมที่เขาทำให้เนี่ยก็แบบเขาก็เปิดเพลง Oh Please อ่ะแล้วเขาก็เดินมาบอกว่าเนี่ยเพลง you เขาฟังนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าเส้นทางเราในเกาหลีค่อนข้างไปได้ดีจะมีแบบไปร่วมงานในละครซีรีส์เต็มตัวมีไหมครับ
อันนี้ผมยังไม่แน่ใจต้องดูว่าในอนาคตเป็นยังไงแต่บ้างแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้ที่ออกในมอนสตาร์เนี่ยก็ผมก็เห็นว่าผู้กำกับเขาก็แบบมาพูดแบบว่าเฮ้ยนัททิวแบบเรื่องหน้าเอาเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อา เริ่มมีจองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจครับก็แต่ว่ารอดูกันแล้วกันฮะ
แสดงว่า แสดงว่ามีแนวโน้มสูงที่อาจจะได้ไปเล่นเต็มตัว
ก็มีแนวโน้มที่จะได้เล่นอีกแล้วกันใช้คำนี้ใช้คำนี้ครับแต่เต็มตัวแบบเป็นตัวละครหลักไหมไม่แน่ใจเพราะถ้าหนักเลยเนี่ย
อา <chuckles>
ภาษาอาจจะยังเป็นปัญหาอย่างเรื่องนี้เขายังเขียนให้เราเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายกว่า
อืม
ไม่กลัวแฟนในไทยน้อยใจหรอกนัททิวเพราะว่าไปนู่นค่อนข้างบ่อยในไทยแบบละครหา
อ๋อก็สลับกันนะครับ ก็มีช่วงสลับกัน แต่ว่าคือละครอาจจะต้องพักนิดนึง เพราะคิวละครไทยมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นงานเพลงที่คิวสั้นลง เช่นคอนเสิร์ตเงี้ยก็จะมีคอนเสิร์ตเดือนสิงหา มันก็ทำให้มันก็สลับเวลากันได้เงี้ยครับ กรกฎาซ้อมสิงหา คือกรกฎาจะถ่ายมอนสตาเสร็จ แล้วก็ซ้อม แล้วก็มีคอนเสิร์ต AF5 Restage ตอนช่วงเดือนสิงหา คือถ้าเป็นงานเพลงอาจจะง่าย แต่ละครอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ
อืม
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว